เปิดค่ารักษาบุ๋มปนัดดาประสบอุบัติเหตุที่สิงคโปร์เห็นปุ๊บหายเลย จากที่ทราบกันว่า บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ประสบอุบัติเหตุรถชนท้ายรถที่ตัวเองนั่ง ขณะอยู่ที่สิงคโปร์โดยแม่บุ๋มก็ได้เผยอาการว่า ปวดร้าวหลังล่างและคออาเจียนมีเลือดปน2 รอบ หมอฉีดยาและเอ็กซเรย์เรียบร้อยผลตรวจคือ muscle spasm กล้ามเนื้อตรงคอกับหลังล่างอักเสบเฉียบพลัน มีผลกับเส้นประสาท ล่าสุดโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดบูมปนัดดาเผยค่ารักษา 20,000 กว่าบาทโดยบอกว่าหายดีแล้วทุกคน เพราะเจอค่าหมอไป 20,000 กว่าประสบการณ์เข้าโรงพยาบาลที่สิงคโปร์ เอ็กซเรย์คอกับหลัง ยาฉีดแก้ปวด1 เข็มยากลับบ้าน4 อย่างยาคลายกล้ามเนื้อแก้อาเจียนบำรุงประสาท และแผ่นแปะแก้ปวดพร้อมกับค่าเจอหมอตอนดึกค่าเอกสารที่ขอกลับบ้าน 20,000 กว่าบาทหายดีเลยจ้า แม่แข็งแรงแล้วจริงๆงง